อ่ะสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาพบมาพ้อกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย กับหมอบ้านนอก กำลังวุ่นวาย สะจ่อยกำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอ่ะนะตอนน่ะ ให้มะกรูด
ใบมะกรูด
ขี้หูดขี้หีด
ใบมะกรูดค่ะ
ใส่ปลาเผานั้น
บ่เฮ้ย
ใส่ปลาหนึ่งดิ
บ่ใช่นะ
ว่าบริษัทได้
ไม่ใช่ป่ะ
ที่ปลาก็ได้
สามตัวนี้เผาอันป่ะ เผาปลาตัวนี้พี่น้อง สะจ่อยอยากกินเผาแน่ไล่ใจสะจ่อยนะ เผาก็อยาก หนึ่งก็อยาก
สบายดีป่าลุง
อยากพุ่งออกมาไหน <laughs> อยากกินคำ
มาก่อนจะมาสุขภาพเลย
สะจ่อยกินหลายอย่างพี่น้องไอ้ปลาก็กินหอยก็กิน
อย่างเนาะ
นี่มีลาบเทาพร้อม
ครับข้าว
เอามาแส่แต่บ้านนั่นนี่นะ
เออแม่
อ่าน้ำแต่บ้านมันเปลี่ยน
เนาะเออ
อันเปลี่ยนน้ำแต่บ้านนะมันสิออกหลอนแต่เฮิง
อืม
เอาทีไหม ต้นเน่าเนาะก็มีพี่น้อง
เด้อ
อ่าต้น
มันเป็นเน่าแล้วนะเน่าบอก
เน่าแล้วตอนมันอ่านมันก็เน่าแหละ เอาเอาลงรถเปลี่ยนลงรถ ไอ้น่ะเสร็จนั่นได้กินไอ้น่ะ
สบายดีพี่น้อง ปลานึ่งหมากนาวหรือว่าปลาหนึ่งมะนาวถ้าจอยเพิ่นอยากนี่แล้วบ่เคยกินเพิ่นว่า
อยากนั่งก็ได้กินเนาะสะจอยเนี่ย
จังว่า
แม่มาข้ามอิสาบ่ อยากนั่งก็ได้กิน
เราใส่ตะเกียบก็เป็นนัวเพิ่นว่า
ปาดเป็นนัว
ขาดบ่ได้ อีโนโมโตะ
ปาดตัวเป็นนัวนะ
ใส่ลายนัวลายเพิ่นว่า
ใช่ฉันมันก็ลูบไปก็ได้แล้วมันลายโพด คือเกลือเลย
ผมหล่นบ่ญาติบ่
โอ้ย
บ่บ่บ่ญาติ
ผมและสิลนปาดโตใส่ลายเลย เป็นนัวถอดจุกโจกปาดจักเสียงยังยานั่นนะ
หอนย่างมันเลย
เดือนเก้าแล้วพี่น้อง
เกลืออันนี้ อยากก็เล่าเพิ่นว่าใส่ตะเกียบกับเป็นนัวก่อนเลย
สูตรไผสูตรมัน ตัวนี้สีเผาบ่ตัวนี้นะ อันนี้สีเผาพี่น้องลาย ลายแนว ตอนนั้นลาบเทา ลาบสลายพี่น้อง ลาบสลาย สลายบ้านเฮาก็คือเทา สีเขียวๆพี่น้อง เคลียร์ทั้งหลุมตี้ออกจอย ทางประกาศเออเคลียร์ทั้งหลุมออก โอ้ยทานพ้นห้ามมาจ้านี่
เสียงคนนั้นนะ
ทักเสียงยังเสียงใหญ่เนาะ อ่าห่อเขา ต้มหอยพี่น้องต้มหอย ได้เงินเห็นยัง สุกแล้ว
สุกแล้ว
โอ้ยตักใส่ถ้วย ใส่เจียวพี่น้องเอ้ย อันนี้จะไปหนึ่งปลาหมอตัวนี้พี่น้อง สมไม่ได้ใส่ป่ะสะหอยน่ะ
ใส่ใส่มะขาม
มาค้ามคำนี้กะ
มะขาม
ยอดค้ามกับแม่ มาใส่ป่ะ
ไปเอาอยู่
ต้มหอยพี่น้องเอ้ย งมเอาบ่จ่อยนี่นะซื้อๆงมเอาบ่ หอยนี่ เอ่อ
เจ้างมหาย เจ้าไปเก็บหาย
มาตัวพี่น้องไอ้บุญไหวเลยคนร้ายพี่น้อง
ให้มันกูจะเบิดแล้ว ไม่ได้ใส่บ่
เพิ่นกำลังเผา อ่าตอนนั้นคือตัดเครื่อง
สิใส่ละเข้าสบายดีพี่น้อง่
เอ อ
เผาป่า
เผาปลาพี่น้อง โอ้ยไฟแตกพี่น้องเอ้ย
ขี่แล้วได้
ได้แล้วตักใส่สวยหน่อยติใส่สวยไปติ ทานแตกพี่น้องเข้าใกล้กับบ่ได้
บ่เล่นเกลือ
เออเกลือแตก อยู่แคมทางได้ยินแต่เสียงรถ หน่อย
ไปจ้า
บัตรสลองหมื่นซับเราจะกินตัวไหน
ฮะ
จะกินยังบัตรสลองหมื่นซับนะ
ไม่สิบอก
สิบอกน้ำลัง
เพื่อนไม่นินเพื่อนไม่นิน
มาเบิ่งสลาย
ฮะ เออเออแล้วแต่เธอไปเลย
เอาสิสกินเมดว่าเนี่ยนะ
หลายคนหลายคนพี่น้องู
ด เต็มกระซ้ำก็สกินเมดพี่น้องสลาย สลายเขียว
สลายประเทศลาว ไปเบิ่งนะ สบายดีใช่ไหม
สบายดีปะลุง
จะเลือกเท่าเลือกสลายพี่น้อง กลับมา
สวัสดีพี่น้อง
ใบหม่อนคนลอยโล
คนงาม
แล้วก็ย่ายนก ก็เครื่องร้อยย่ายนกก็เลย
บ่หอดได้
สิลาบใส่ยังมันนี่ใส่ปลาบ่
ลาบชีหอย
เมาหน้าสิกินแล้วเท่านี่
ใส่หอย
ฮะ
หอยมันต้องเอาแจ่ว จิ้มหอยเลย
หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่หอยเชอรี่
ต้องเอาตาออกนะ
เออเอาตาแล้ว
มันต้องเอาตาก็ได้มันสิเป็นหยังหอยข้ามัน
ตาไปเละตลาด
จะกิน
สุกค่ะ
จะกินผู้เดียวมันสิเบื่อ
อืมผู้เดียวก็ได้โอเค
บ่ มามาน่ะ
หืม
กินอะไรอยู่เท่านี่
กา บ่เคยกิน เศร้าปลายปีแล้วหมอบ่เคยกินเท้า
เรายันเบื่อเรายันเบื่อ
เคย
เรา
สลายเขียว
กินนะ
เรายัน
บ่เคยกิน
บ่อีซี่ว่าบ่เคยกินต้องให้กินแล้วอีซี่ผม
เออ
ยังบ่มา
บ่
แม่น
คันหอนหมื่นเศร้าไว้สิกินให้เบิ่งกินที่พร้อม
บ่มันก็แซ่บคือเนื้อนางได้
เออกระแซบกระแซบอยู่
หมื่นสามเฮ้ย
ขึ้นเงินนะ
สองพันนี่จะเอา
มันก็แซ่บมันก็แซ่บแบบแบบ
เนาะ คือโยนคักแท้หม่อนโยนปูโยนปูเลย
อ้าวมันบ่เถิงเลย
เฮ้อมาถึง
เหนียวละลายเหนียวนะ
เหนียวลายเอามาได้ใช้สัตว์ตัวนี้
ทางนั้นเอาให้
แต่บ้านนะ
บ่
เอาแล้ว
เอ้ยนอนเอามา
โอ
คัน้เต็มวันมันกะบูทเออมันกะเน่ามันต้องสลาวอะไร
พอแล้ว
อืมต้องเอาหอดก้นก้นมันขี่ดิน
คนมากแล้วมันคนหมดแล้ว
ไฟเพิ่นฮ้อน
ใจมัน
ข้าวหอย
เล่นเร็ว
ต้มผักเลย
จอยสิลาบเท่าให้กินพี่น้องไอ้หมดเลย
กีฬาอย่างนี้
ลาบสลายให้กิน เคี้ยวก็เคยกินบ่
กินตลอด
ปลาโคตรมักใหญ่เลยบ่นะ
กินอยู่ตลอด
โอ้ยบ่ร้ายปานใดซั่นนะ
โอ้ยลาบมันจะ
สดสองบาท
ลาบจะกินมันได้เบิร์ดเดอร์ส
โอ้ท้องถ้วยพอดี
เอาลุงกินบาทเดียวแล้วนะ
บอกให้ไอ้ทงใหญ่นะ โอ้ยฮะหอยยังเคยเห็นจะสดทำ
บ้า
อีหมอนยังไม่เห็น เดือดอ่ะ
มาเบิ่งปลาเผาพี่น้อง กำลังพี่น้อง
ปลา
กำลังหอม กำลังหอมแตกนะพี่น้องอันนี้ไผ่ คนที่ขากพี่น้อง
เอาได้
เอาไปให้อื่นกันทอน
เออเอาไปไม่หายกันไหม
ซื้อซื้อเออกันซื้อ
อันนี้จะใส่หลับเท่าพี่น้องไอ้หลายขั้นตอน
คิดว่าจริงคิดยากเลยเพื่อ
โอเคครับ
เออ
อืม สวัสดีพี่น้องเก็บขึ้นยาเก็บขึ้นยาจ้า
สี่หาเถื่อสบายเลยพี่น้องไอ้ป้าแต่กระเป๋างามแท้ใจ
รับทรัพย์นะโอ้ย
แต่ค่าได้อันหมื่นซับในกระเป๋ากับเปลี่ยนใหม่สายทองคำพร้อมพี่น้อง
เปล่า แม่
อ่าสะใจมากกูเมื่อยสะใจแล้ว
ของ ของปลอมพี่น้อง
ของปลอม
นี่ยังลูก
น้องไม่หมอนนะเบิ่งหัวไอ้ลุงเด้อ
No
บ่บัตรหนึ่ง
บ่
มือละบัตรมือละบัตรคาถามันออกสะอาดเนี่ย
สามบาทยังบ่เอา
โอ้ยน้องไม่หมอน คนร้อยโล
นั่งลูก เอาไปสอง
บ้านเนี่ยอุดมสมบูรณ์พี่น้องมีแต่กินกับกิน
ว่า ผู้ละพาด
ทำเห็ดเรียกขี้ข้านสิตาย
สิพาดบ่
พริกพริกดูเอาหัวมันใส่เอาหัวมันใส่เอาหัวมันใส่ เออมันมันมันมาแตกหรอกเพราะมันนั่น
อุ้ย อุ้ยใหม่แล้วใหม่แล้ว
นั่นเด้ มันบ่มีอันนั่นเด้เขาเอา
อุ้ยหอนหอนหอน
เอาเครื่องในมันออกก็ได้พริกรส เออพริกพริกพริก
อยู่ทางนี้แหละ
อ่าพริกเลย
นี่ทางนี้นะเอาลงอีก อุ้ย เกลือ
เกลือเออ เอาหัวมันเข้า
เขาเยอะมัน เอาก้นมันออกมา เอาเอามาขีบมาเลย
หมอฮ้อนแล้วตอนนี้นะ มันจะนะเบิ่ง
เขาใส่กระซ้ำ
กระซ้ำกระซ้ำน้อยฮะ
เด็กก็สร้างเขาจะเอาข้างถือในการกระบอกเด้
ได้ไหมล่ะ
เอามาพี่จอยเอามาพี่ซึ่งนะมาพี่
อ่า
เขาใส่กระซ้ำตัวนี้
เออมา
นี่เขาใส่แบบนี้
เอากระซ้ำนะเอาใส่กระซ้ำหน่อยก็ได้เออน้ำมันจังบ่หัวเด้
มาจอยซ้ำหนึ่งจอย
เดี๋ยวจะไปอีกเลย
เป็นคนพี่น้อง
เอามาเอามาใส่อีกชั้น
เป็นไฮโลเลยเลยอ่ะ โอเคฮะ
มันมีจักสั้นสองสั้น
เออน้ำน้ำสิออกแล้ว
เออบอกให้น้ำมันออกเลย
อืม
นี่ป้าเห็นนั่นในเรื่องกันเลย
นะ
ได้แล้วจ้ะ
แก้ไขได้เฉย
ฮะ
โอ้เก่งเนาะ
จะจะ
ป้าบรรยากาศมืดๆไอ้บัดเดียวนี่แหละ
มันข่านะนะ
เซ
ตัวนี้เล่นนี่ยังตอนหนึ่งเลยอ่ะ
ตอนหนึ่งที่ต้มเทละเท่า
อ๋อ อ่ะปิดผา
เอ้าขาไม่จ่อยเขาไปเก็บไว้เลย
เอาอันนั้นได้ผาตอนได้มอนเคี้ยวอันน่ะ
ไปหน้ากับพี่ปีงเขาหลด
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ถาถากินตอนมันสุกไปเลยนะพี่น้อง มันโอเคป่ะไปบอกให้ลุงนะ อ่า
อัน
หนึ่งปลาแล้วก็เบิ่งหอยอีกพี่น้องโอ้ยหลาย
คันพวก
กินหลายแนว
ลงไปเอาเขา
ฮะ
มันอยู่ในหน้าแต่มันมีปิง
ปิงหลายปะ
เออ
อันนี้คือหอยพี่น้อง
หอยเชอรี่
และ หมอนี่นะหมอหนึ่งปลาพี่น้อง อีกด้านนี่คือปลาเผาพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
จิ้มไม่หอยไหนเถอะ
ถ่ากินมันสุกปะล่ะพี่น้องมา พี่น้อง
เท่าที่นะ
อืมโอเค นะพี่น้องเฮาหนึ่งปลาปิ้งปลาเผาปลาต้มหอยกันแล้วเลยพี่น้อง
ฝากติดตามมามันนอกกับนะ
มามันนอกกับสิไปเลยพี่น้อง
แซ่บนะ
ไอฮอนหมื่นซับขึ้นซะจ่อยนะไป
แมน นะ
สองสามพันก็โอเคแล้วหมอนะพี่น้อง